สวัสดีจ้าทุกคนเจอกับโมอีกแล้วค่ะกับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะปลาส้มกันอีกแล้ว วันนี้มียำปลาแซลมอน ยำปลาส้มนะคะ เป็นยำปลาร้าเนาะไม่ได้กินรสชาติยำมานานมากนะคะ แล้วก็ มีทุเรียนมา1ภูนะคะ <laughs> กินเลยจ้ะ สีน้ำยำก็ อร่อยไม่ซ้ำ แล้วก็ข้างหลังทุกคนก็ไปเติมกันเอาเองนะ อร่อย เผ็ดเปรี้ยวหวาน ลงตัว สีแซลมอนแบบสดๆแบบนี้ แซ่บ เหมือนเดิม ผักมีแค่นี้แหละวันนี้ทุกคน เพราะว่าเมื่อวานกินไปหมดแล้ว ยังไม่ได้ไปตลาด2ชิ้นไปเลย แซ่บหลาย อร่อยจริงทุกคน มีทุเรียนด้วย แซลมอนก็ยังคงแพงอยู่ อันนี้โมซื้อมาประมาณ3ขีดนะ เพราะว่าวันนี้กินคนเดียว 400 บาท ทำวิธีทำให้ดูแล้ว ตอนแรกใช้พริกสด พอชิมแล้วมันไม่เผ็ด ก็เลยใช้พริกป่น พริกป่นใส่ลงไปด้วย ก็คือในห้องก็คืออบอวลไปด้วยกลิ่นทุเรียน นิววิ่งหนีไปแล้ว จับ จับมา ทุเรียน ทุเรียนเอามาใส่น้ำยำด้วย เนื้อปลานุ่มมาก ซัดคนเดียวเลยวันนี้ ดูตรงนี้ตรงท้องมันนะทุกคน แซ่บ หอม อร่อย จัดไปจ้ะ คำสุดท้าย โอ้ยกินไปกินมาแล้วเผ็ดว่ะทุกคน ใส่พริกป่น ละมุนจริงละมุนตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้าย ทุเรียน ฟิน แซ่บมากเหมือนเดิมนะคะกับยำแซลมอนนะคะอร่อยมากๆเนื้อวัตถุดิบก็นุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โมด้วยนะจ๊ะกับช่องมีนาวนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วค่ะได้ของหวานเป็นทุเรียนฟินไปอีกมื้อหนึ่งนะคะบ๊ายบาย
มีนาว